คำเตือนคลิปมีเสียงที่ดังแสบหูโปรดลดเสียงก่อนชมคลิปคลิปนี้มีการพูดคำหยาบคายและมีฉากจำสแกตเมื่อกี้กูจะหลับตาคอมเฉยเลยนี่ก็จะเกิดอาการวูบไรเหียใกล้ตายแล้วกูช่วงนี้เราก็แบบติดเกมดอสตับแบบหนักหน่วงมากเลยนะโฟนยังไม่ทันเรื่องคลิปที่เทเลพอร์ตเฟลทอยู่ไหนเฮ้ยเหียตกใจไอโฟนค,คือมันบน้า เน็ตมึงยังกรอบเลยเฮียเฮ้ยเฮียเฮียอะไรวะเฮียอะไรเดี๋ยวเร็ววิ่งร็วิ่งกเต้ไม่ได้หมดโอเคประตู้ทำอะไรอ่ะประตูปิดประตูเปิดปาร์ตี้เฮียปัดเล่นี่ต้องมีตัวเฮียอะไรโผล่ออกมาแน่ๆเดี๋ยวพูดเป็นลางสิไฟฉายยา มูวมิวงมูวเดี๋ยวิ่งจะบอกให้จบชัพเตอร์แรกตัวนี้ยังยังยังเฮียเจอลงบันไดก่อนไอ้กูนั่งเงียบเลยสัตว์กูกลัวว่าจะเจอเฮียแล้วกูพร้อมกรีดเลยเฮียถ้าบัดักเราตรงตรงบันไดเนี่ยกีแตกตรงนี้เนี่ยนเออประตูแดงเฮ้ เอ๊ะทำไมถึงไปทำไมถึงมีซ้ายขวาเหมือนเขาวบกวนยังไงไม่รู้เออดีเยแล้วเฮียแล้วเขาบกวนเนี่ยตัวดีเลยต้องมีตัวอะไรอะไรเราแน่แน่คอยดูหลังไว้ให้ด้วยเดี๋ยวกูดูหน้าฮะบรรยากาศมันต้องมีตัวอะไรออกมาแน่แน่เลยทำไมถึงมีที่หลบนะทำไมถึงมีที่หลบนะกูว่ามีแน่ๆเราไปตรงไปก่อนสรุปแมงดักในท่อไอสัตว์ตายคาท่อเลยเอ๊ะทำไมถึงมีทาง โฟนตายเปเพื่อนกูหน่อยเร็วโฟนทางตันนี่เฮียไปไปเฮ้ยเยียเยี่ยเสียงมึงเป็นไรอ่ะเยี่ยเสียงมึงอยู่ดีๆก็อู้หายไปเลยเว้ยอุ้ยห้องแดงเฮียมูวีมูวีมูวีไอ้เฮียผีไรกูแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูน่าจะผ่านแล้วว่ะสตีนี่เฮียกูเหมือนเราต้องเปิดสามประตูป่ะไม่รู umas, ้ ถามพี่อะไรวะมันยังติดบัร์เฮงอพี่เฮงอเฮงอไอ้อออออกูตายเฮียหนีไม่ได้น่ากลัวเฮียมันก็เป็นแค่เราบลอกตัวสีเหลีย่ยมกูกลัวคาเฟนี่แหละไอเฮียเราไฟกูไม่โหลดเลยนะไอนสัสเพราะเฮียเลยตันปะวะใช่ทางตันนี่เฮียโอ้ยเราไฟอของคนเพื่อน เด็ดไอ้เฮียพ่อเอาเอาไอ้เฮียเราเราเราไปไม่ได้เอาไอ้เฮียไอ้เฮียเอาเาเอาเราจะบอกเลยเฮียมันอาจจะไม่มีผีก็ได้ด้วยไอ้เฮียรอบนี้เจออะไรแปลกๆก็บอกคุณด้วยนะตายรอบนี้กูเลิกเล่นเลยเฮียเพราะว่าเราอัดคลิปมา คึงจะมอะไรเฮียโอเคแย่หน่าจะได้ไหวเลยดูแลดูได้ทรงอ่ะน่าจะเป็นแค่พาสสั้นๆที่เราเล่นไม่จบิเฉยชิบไปทางไหนเรืองเลยนี่เลยตรงไปตรงไปอ้าววววลแวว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 วตวววววววาวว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 วมิตรปุวว กูพอไอ้เหี้ยโอเคจบคลิปไอ้ตกจะให้ชวยอย่าลืมกดดิสไลค์กด subscribe ชืีโนที um ่แชร์ subscribe ดิฟาก่อนครับไปจะเราก็ไม่รู้เป้าหมายเหมือนกันว่าให้ทำอะไรตายมันตายแล้วไอ้ยี่ไอ้เราไม่โตเราไม่โตไอ้เหี้ยกูไปอะไรประตูประตูประตู